Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีเมษนะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะ เหมือนเดิมนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ เราจะมาดูในความรัก ของชาวราศีเมษ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรักซะด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ชาวราศีเมษ ได้ไพ่ Knight of Wands Knight of Swords นะคะ ต่อมานะคะได้ไพ่7ไม้ รู้สึกไม่ปลอดภัยในความรักครั้งนี้นะ ชาวราศีเมษนะ The Emperor King of Swords และก็ไพ่แห่งการลักลอบนะคะ คือไพ่7ดาบนั่นเองเนาะ เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกนะคะ คือได้ไพ่ Knight of Swords สำหรับไพ่ Knight of Swords นะ จะมีคน มาตกหลุมรักชาวราศีเมษอย่างกระทันหันนะคะ แล้วเขาพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไร พยายามที่จะเข้าหาคุณให้ได้มากที่สุด หรือเรียกได้ว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะ มันออกจากไปทำนองนั้นนะคะ แล้วชาวราศีเมษในช่วงนี้จะเป็นคนที่เสน่ห์นี่แพรวพราวมากนะคะ ในช่วงเดือนแห่งความรักอย่างนี้นะ เขาเข้ามานี่นะ รู้สึกว่าเขาเป็นคนในเครื่องแบบด้วยนะ คะ เขาเข้ามาอย่างกระทันหัน เขาเข้ามาแบบตกหลุมรักชาวราศีเมษนะคะ แบบ Love the first sight หรือว่า รักแรกพบเลยประมาณนั้น คุณคือรักแรกพบของเขาเลยประมาณนั้นนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ เขาพร้อมที่จะพุ่งทะยานที่จะเข้ามาจีบชาวราศีเมษเลยนะ ต่อมาคือไพ่เจ็ดไม้นะคะ ไพ่เจ็ดไม้นะ เหมือนชาวราศีเมษในช่วงนี้นะสำหรับใครที่มีคนรักหรือมีคนคุยอยู่ในตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยในความรักครั้งนี้นะ รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกว่าจะต้องรักษาตำแหน่งของตัวเองนะคะ มันมีความไม่มั่นคงในความรักในครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นมีการสั่นคลอนนะ ในเรื่องของความรัก นะคะ อันนี้คือตัวชาวราศีเมษที่มีคนรักหรือมีคนคุยอยู่ในขณะนี้นะ แต่คุณก็ยังพยายามที่จะอยู่ตรงนี้อยู่นะ ยังไม่จากไปไหนนะคะ ยังจะรักษาตำแหน่งนี้ไว้อยู่นะ รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย นะ อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นแล้วคุณเป็นคนที่คิดมากด้วยในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษทำไมคิดมากจังเลยในช่วงนี้นะคะในเรื่องของความรัก คิดมากว่าเขาจะมีคนอื่นคิดมากว่าเขาจะมีใครมาแทนที่คุณหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะรู้สึกไม่ปลอดภัย นะ ต่อมานะคะไพ่ The Emperor สำหรับไพ่ The Emperor เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีเมษเองนะคะ นั่นหมายความว่าชาวราศีเมษจะได้ คนรักหรือว่าจะได้เจอกับคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณนะ บางทีเขาอาจจะด้วยความที่เขามีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่นะบางทีเขาอาจจะบังคับ บางทีเขาอาจจะจู้จี้จุกจิกนะคะกับชีวิตของคุณ ไปหน่อยนะคะแต่ก็ขอให้เข้าใจเขาด้วยความที่เขาเป็นบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่นะ และมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ว่าเขาเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วยนะ ต่อมานะคะคือไพ่ King of Wands สำหรับไพ่ King of Wands นะคะคุณยังมี passion ในเรื่องความรัก มากเป็นพิเศษนะ ในเรื่องของความรัก ชาวราศีเมษถึงแม้ว่าจะทำงานหนักหรือบางทีชาวราศีเมษเป็นเจ้านาย นะมีตำแหน่งเป็นเจ้านาย ในที่ทำงานหรือว่าเป็นหัวหน้างานในสายงานอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็จะ พยายามนะคะแบ่งเวลาจากการทำงาน มาให้แบ่งเวลากับคนรักมากพอสมควรนะคะก็ด้วยความที่คุณยังมีความรู้สึกแบบ ยังอยากจะมีความ balance ในเรื่องของความรักกับในเรื่องของการทำงาน ถึงแม้ว่าคุณจะไปทำงานคุณจะเป็นหัวหน้าคุณก็ต้อง act หรือว่าทำตัวให้เหมือนมีความน่าเชื่อถือต่อหน้าลูกน้องนะคะแต่เวลาที่คุณอยู่กับแฟนคุณจะเป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็เป็นคนที่เอาใจใส่ กับแฟนมากนะคะ ถือว่า คุณสามารถบริหารในเรื่องของการทำงานแล้วก็ในเรื่องของความรักแบ่งเวลาได้ดีนั่นเองเนาะ ต่อมาคือไพ่เจ็ดดาบนะสำหรับไพ่เจ็ดดาบเองนะมีชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะ ขอให้ระมัดระวังที่จะได้เจอนะ กับคนที่จะมีบุคลิกดังต่อไปนี้นะที่อาจารย์จะบอกนะ ฟังดีๆนะ เขาเป็นคนที่มีบุคลิก กะล่อนปิ้นป้อนตอแหล นะ ต่อหน้าเขา เขาอาจจะดีดีกับเราก็ได้ต่อหน้าเรานะ เขาอาจจะทำทุกอย่าง take care ดูแลคุณทำท่าทีเหมือนเอาใจใส่ดูแลคุณทุกอย่างนะอันนี้คือต่อหน้าดีดีนะคะแต่ลับหลังนะเขาเป็นคนที่กะล่อนปิ้นป้อนตอแหลนะอันนี้คือตัวไพ่ เจ็ดดาบมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ อาจจะมีการโดนลักลอบแอบคบหาดูใจแบบลับๆอะไรแบบนี้นะมันจะมีในกรณีนี้เกิดขึ้นนะคะ ขอให้ชาวราศีเมษก็ ดูดีๆก็แล้วกันนะคะถ้าใครจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษนะ เขาจะเป็นคนที่มีบุคลิกแบบนี้ด้วยนะคะ เหมือนจะไม่จริงใจแหละนะไม่จริงใจนะคนจริงใจที่ไหนจะ โกหกปิ้นป้อนกระล่อนต่อแหลล่ะใช่ไหม นะก็ขอให้ดูดีๆในเรื่องของผลงานเช่นเดียวกันคุณอาจจะมีเกณฑ์ โดนขโมยผลงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเราจะขอขยายไพ่นะแต่ละใบนะคะเพื่อที่จะเข้าใจความหมายได้มากยิ่งขึ้นนะ อาจารย์จะขอขยายไพ่ Knight of Swords ได้ไพ่8ดาบนะคะ สำหรับไพ่8ดาบรู้สึกว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้จะมีความรู้สึกแบบอึดอัดนะ ในช่วงเดือนแห่งความรักหรือเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะคุณจะมีความรู้สึกอึดอัดกลืนไม่เข้าคายไม่ออกผะอืดผะอมว่างั้นเหอะ นะคะ มันรู้สึกแบบคุณกดดันตัวเองหรือเปล่า ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะคุณรู้สึกกดดันตัวเองนะบางทีความรักมันอาจจะ ไม่ค่อยดีหรือว่าสั่นคลอนกระท่อนกระแท่น นะ แต่คุณก็พยายามที่จะปิดหูปิดตา นะ พยายามที่จะรักต่อไปพยายามที่จะรักษาตำแหน่งต่อไปพยายามที่จะ อยู่ตรงนี้นะไม่ยอมไปไหน นะคะไม่ยอมเลิกหรือว่าอะไรก็ตามคุณก็ยังจำใจที่จะอยู่ตรงนี้ต่อไปนะ รู้สึกว่าชาวราศีเมษนั้นจะคิดมากเป็นพิเศษในเรื่องความรักในช่วงนี้แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกไม่ปลอดภัยเกี่ยวกับในเรื่องความรักในช่วงนี้ด้วยนะ ต่อมานะคะขอขยายไพ่7ไม้ได้ไพ่ Eight of Pentacles ถึงแม้ว่าในเรื่องของความรักหลายๆเรื่องของชาวราศีเมษจะไม่ค่อยที่จะ แฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่คุณได้ไพ่ดีนะคะได้ไพ่ Eight of Pentacles ที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีเมษมีความโชคดีในเรื่องการเงิน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญที่ถูกใจนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะหรือเดือนแห่งความรัก นะ อาจจะเป็นเงินที่คุณเคยคาดหวังว่าจะได้หรืออาจจะมี ในเรื่องของโชคลาภในการเสี่ยงโชคในช่วงนี้ชาวราศีเมษก็จะโชคดีนะคะ ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีนะถึงแม้ว่าในความรักชาวราศีเมษจะ กระท่อนกระแท่นเนาะแต่ความโชคดีในเรื่องของการเงินนั้นพุ่งสูงมากนะคะกราฟขึ้นสูงมากในเรื่องการเงินนะไม่ต้องกังวลในเรื่องการเงินเลยนะ ต่อมาขยายไพ่ The Emperor ได้ไพ่ The Empress คุณมีความเป็นแม่หรือมีความเป็นพ่อสูงมากนะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ แล้วรู้สึกว่าชาวราศีเมษที่แต่งงานหรือมีครอบครัวแล้วในตอนนี้ นะคะอยากจะมีลูกหรือว่าอยากจะตั้งครรภ์ในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าชาวราศีเมษจะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ในช่วงนี้นะ ในช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาเพราะว่าไพ่มันสามารถ มีอิทธิพลได้ถึง3เดือนด้วยกันนะ ก็แสดงความยินดีกับชาวราศีเมษล่วงหน้านะคะที่รอคอยว่าจะ มีการตั้งครรภ์อยากจะมีลูกนะอยากจะมีโซ่ทองคล้องใจนะสำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็จะสุขสมหวังดีอย่างแน่นอนนะคะ ต่อมาเราจะขอขยายไพ่ King of Wands ได้ไพ่ King of Swords นะ ในช่วงนี้นะ คนที่เป็นผู้หญิงนะชาวราศีเมษคุณจะเป็นคนที่จริงจัง นะคะกับชีวิตนะ จะเป็นคนที่รู้สึกว่าจะมีอีโก้สูงมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะ ในเรื่องความรัก ถึงแม้ว่าใครเนี่ยจะทำให้คุณเจ็บ หรือความรักจะเป็นยังไงก็ตามคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมาก นะ สามารถยืนหยัดสามารถเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คู่ของคุณน่ะ ต้องให้เกียรติคุณ นะเนื่องจากว่าชาวราศีเมษอาจจะมีฐานะทางสังคมหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีกว่าคู่ของคุณนั่นเองนะ โดยเฉพาะชาวราศีเมษที่เป็นผู้หญิงนะ อาจจะข่มคู่ได้ง่ายๆนะ ต่อมาคือขยายไพ่7ดาบ ขยายไพ่7ดาบได้ไพ่7ถ้วยนะไพ่ถ้วยนะมันแสดงถึงความที่เป็นความรู้สึกในใจลึกๆของชาวราศีเมษในตอนนี้นะคะคุณ นะคะ มีความฝันที่สวยงามหรูหรามากนะชาวราศีเมษนะ ฝันหรือว่าอย่าวางแผนเอาไว้อยากจะมีบ้านอยากจะมีรถอยากจะมีครอบครัวที่มีความสุขอยากจะมีแฟนที่ดีนะ อันนี้คือความฝันสูงสุดของชาวราศีเมษนะและก็เป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วว่าจะทำให้ได้ นะแต่ชาวราศีเมษจะมีความใจร้อน ในตัวเองสูงในช่วงนี้นะคะขอให้ลดความใจร้อนลงบ้างเนาะ ขอให้ทำไปตามสเต็ปนะความฝันของคุณก็จะได้เป็นจริง นะคะ โอเคเราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาว ราศีเมษนะคะ3ใบนะคะสำหรับไพ่ใบแรกได้6ไม้ ไพ่ใบต่อมาได้5ดาบ ไพ่ใบต่อมาได้2ถ้วยนะ สำหรับไพ่6ไม้นี้นะคะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีเมษเองนั้น จะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นกับคุณนะ ในอนาคตจากที่เป็นไพ่สรุปคือไพ่ที่ดีมากนะไพ่6ไม้นี่นะคะคือ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้จบการศึกษานะคะหรืออาจจะได้รับ การเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับการยอมรับจากคนรักมากขึ้น ด้วยการที่คุณ เขาเรียกว่าอะไร คุณเป็นคนที่ดูมีความมั่นคงกับความรักมากในช่วงนี้นะคะคนรักของคุณจะภูมิใจในตัวคุณเป็นพิเศษนะ อันนี้คือตัวไพ่สรุปของชาวราศีเมษนะคะถือเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะ ต่อมาคือไพ่5ดาบนะ สำหรับไพ่5ดาบเองนั้นนะคะแสดงให้เห็นว่าคุณและคนรักของคุณยังเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรต่างฝ่ายต่างมีอีโก้นะ อยากที่จะพยายามที่จะเอาชนะ กันนะบางทีอาจจะมีการประชดประชันกันนะคะ ทะเลาะกันแล้วก็มีการประชดประชันกันนะเรื่องนี้ก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะ ต่างคนต่างไม่ยอมแพ้ฉันก็จะประชดเธอเธอก็จะประชดฉัน แบบนี้มันไม่มีความสุขหรอกค่ะในความรักเนาะ ก็ขอเตือนไว้ก็แล้วกันนะ ลดความมีอีโก้ลงบ้างนะคะความรักจะได้มีความสุขขึ้นนะเลิกการเอาชนะกันนะเลิกการประชดประชันกันนะคะ ต่อมาคือไพ่2ถ้วยว้าว เป็นไพ่สุดท้ายของไพ่สรุปด้วยนะคะคือไพ่ที่ดีมากไพ่2ถ้วยนะ รู้สึกว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้ถ้าใคร ยังโสดหรืออาจจะคุยกับใครแบบปะปายยังไม่ได้จริงใจกับใครสักคนยังไม่ได้ตกลงปรงใจจะเป็นแฟนกับใครนะคะ หรือในอดีตนั้นชาวราศีเมษเจ็บมามากแล้วนะคะอดทนกับความรักมามากแล้วนะคุณจะได้เจอกับคนที่เป็นดั่งพรหมลิขิตนะคะคนที่มองตาแล้วก็รู้ใจคนที่เป็นรักแท้ของชาวราศีเมษเขากำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษแล้ว นะคะ ในช่วงเดือน กุมภามีนาเมษานะคะเพราะว่าไพ่สรุปมันสามารถมี ผลถึง3เดือนด้วยกันนะคะ นี่ก็ดีใจกับชาวราศีเมษด้วยนะคะที่ได้ไพ่2ถ้วยเนาะ ยังไงนะคะถึงแม้ว่าในตอนนี้ขณะนี้ชาวราศีเมษจะเจ็บปวดหรือจะต้องทนอยู่กับความรักที่ซ้ำซากจำเจนะหรือออกจากบ่วงความรักที่ทำให้คุณเจ็บปวด นะคะ คุณจะได้พบเจอกับรักแท้ ในอนาคตนี้แน่นอนนะ เขากำลังจะเดินเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษนะอาจารย์พูดไปยังขนลุกไปเลยนะ จริงๆนะเขาจะเข้าใจคุณทุกอย่าง เหมือนคนที่มองตาแล้วก็รู้ใจนะคะนี่คือลักษณะนิสัยของ คนที่เป็นรักแท้หรือว่าคนที่เป็นพรหมลิขิตของกันและกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะถ้าไพ่ใบไหนเป็นไพ่พลังงานบวกขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะ สำหรับวันนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ Golden Angel ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ